ไปไต้หวันกันค่ะ
Aloha
ถึงแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเถาหยวนไหมชื่ออะไรนะ
โอ้ย
เถาหยวนประเทศไต้หวันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่านตม.กันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนแล้วพาเที่ยวไต้หวันไทเป
ยาวเหมือน ฮัลโหล Yeah
สวัสดีค่ะ Welcome to Taiwan.
一杯珍珠奶茶
<laughs>
My teacher.
My teacher.
Oh, miss you so much. Thank you. <laughs>
<laughs> Okay.
แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามา Lucky Draw กันที่ไต้หวันเขามีแบบจับฉลาก เผื่อว่าได้รางวัล Chance to win อ้าวกดแล้วมันไม่ขึ้น <laughs> งงจบแล้วครับไม่ได้ครับ
ของน้องนุ่น
ปิด
แล้วคืออะไรอ่ะ
เลย
แล้วของพี่ เย้
Get the redemption เฮ้ย
Congratulations
ได้ยังไงอ่ะ หน่อยไม่เห็นได้เลย
ไม่รู้
บ้าบอ
ก็กด This is รางวัล
โอ้โห คนได้รางวัลนะคะคนโชคดีมันคือเขาเรียกอะไรนะคะ
คืออะไรก็ไม่รู้ Lucky Draw
ได้มา 5,000 US ไต้หวันนี้
5,000
$5,000.
This is
It's so good.
Wow.
Your country is good.
Yeah, no, it's only,
Your country is good.
I think it's only
<laughs>
Your country is so nice.
this month.
อันนี้ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ โอ้โห ทริปนี้เป็นทริปพิเศษ มีเพื่อนคนไต้หวันมารับนะคะ
เพื่อนแสนดี
เพื่อนคนนี้นะคะ เคยเจอเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วก่อนช่วงโควิด ก็ไปดำน้ำด้วยกันที่ไทย แล้วเขาก็กลับประเทศไต้หวันเราเลยมาเที่ยวเยี่ยมประเทศเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ speak ไทยนะ speak ไทย
นิดน้อยค่ะ
ไปไหน ไปไหน
ไปซีเหมินติ้งค่ะ
ดี เก่งนะ เก่ง เก่ง good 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 เก่ง Saw it. Yeah, like a lot of Thai people come and shooting a lot, like YouTube.
This is really popular in Taiwan.
PS PS ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนซี่เหมินนะคะ คล้ายๆกับสยามบ้านเราก็คือ มีร้านค้าต่างๆ
ช้อปปิ้งเยอะๆ มีคนต่อคิวซื้ออาหาร
ส่วนใหญ่เป็นช้อปปิ้งแบบร้านขายเสื้อผ้า
แล้วก็ ออกอารมณ์แบบตู้เกมคีบตุ๊กตาเยอะมาก คล้ายๆที่ญี่ปุ่นกันนะ
นี่นะคะเพื่อนเราพาไป มื้อแรกนะคะที่ไต้หวันนี่เรามากินกันที่ร้านเทียนเทียนลี
天天丽。
เทียนเทียนลี่นี่ เป็นข้าวกับหมู ข้าวหมูสับเหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็เพาะปลาดูน่า
ก็
ทาน
It's also like pork.
ซุปลูกชิ้น
อันนี้ซุปค่ะ ซุปปลา What do you call this?
In Taiwanese we call 蚵仔煎。
ลาเจน
蚵仔煎。
เอออาเจน
And 蚵仔煎 is Taiwanese, not Mandarin.
อ๋อ
But we usually call it this in Taiwanese, 蚵仔煎。
ลาเจน
Yes. Yes. 蚵仔煎。
Let's eat.
อร่อย
กินหมดแล้ว
อิ่มอร่อยฮะ มื้อแรก ตอนนี้เราก็มาเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ นี่ อันนี้ห้องของเรา ดืออยู่นะ กว้างนะคะ แล้วก็มีเตียง มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เป็นห้องน้ำใสๆพาไปดู ชื่อว่าโรงแรม Hotel Midtown สะอาดเอี่ยม Hotel Midtown Richardson นะคะ
มาครับ
โอเคครับ ยืนยืนนั่ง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 ยืนยืน
อันนี้จะเดินไปไหนเนี่ย
วันนี้ค่ะเราตื่นแล้ว แอบไปนอนพักแล้วเราก็จะไปที่ Huashan 1914 Creative Park กันค่ะ
มันคืออะไรอะครับ
มีงานศิลปะอยู่ในสวนอะไรอย่างงี้
ละมัง
ไปดูกัน พามาดูมูมินกับมิฟฟี่ค่ะ นี่ถูกใจพี่เอสนะคะ แล้วอุ๊ยเอาออกมาไม่ได้
โอ้โห
<laughs> มูมินตัวอ้วน
นี่นอนสบายเลย เจ้าเสือน้อย
โอเค
We are at the night market
Night market ของหนิงเซี่ย
called 宁夏夜市。夜市 means night market.
เอียซื่อ
夜市，
เอียซื่อ
夜市，
หนิงเซี่ยเอียซื่อ
夜市。
宁夏夜市。
Let's see what we have. โอ้
And then we buy
Not watermelon.
เอาไหมเฮ
เอาไหมเอาไหมแก้วหนึ่ง
เอ๊ะอยากกินเปล่าเนื้อ
ช็อกเลย
สวัสดีครับแต่ร้านคนเยอะมาก ค่ะ
I don't know.
Even but today is Tuesday.
我说的把台湾人
Don't queue.
This one good.
Yeah.
Oh, you want?
Potato ข้าวขาหมู What is it?
Pig.
Pig. Your cake.
Pig blood.
<laughs> Pig one.
Yeah, my blood.
Oh my god.
My bread. My bread.
Show you eat first. You eat first.
Try. Yes.
Yeah, try first.
Try.
Yes, first.
Try first.
Me.
It's really good.
哎，妈，
Really? Really?
It's a rice with a
Okay. Try.
yeah, pig blood, and it's good with a.
Oh.
It's good, right? It's okay. No. <laughs>
If you think it's a sweet, then okay.
没有，等下 应 该是
But if you think pig blood,
应该先让他们吃，再跟他讲是什么。
Ah.
Oh.
He said he should like ask you to eat first, then tell you what is.
Tell you the real
yeah.
Not tell you what is.
No,
Yeah.
yeah. If you tell me later, it's okay.
I think this one. Yeah.
Will you guys go to another Hello, stranger?
啊！啊！
เราเหอเยซื่อ
老河夜市。
ตลาดเฮตลาดเราเห
เป็นอะไรตลาดกลางคืนเหรอ
เป็นตลาดกลางคืนอีกที่นึงนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าไอตลาดร้านมันน้อยไปก็เลยพามาดูอีกที่หนึ่งที่น่าจะเยอะกว่านี้
ก็มีดีกว่าที่ประตูหรือเปล่าไม่รู้
ไป ประตูดูแบบอลัง
อลังการอลังกี
OK。那我用微辣，
微辣好，
谢谢。
เลียงหยวน
2元。
เลียงหยวน jelly small
I like a different flavor, like inside. I think this is melon, yeah, and strawberry and red bean.
Melon อ่ะ
I don't know the white one is.
ทาโร่
Inside is like a bean or something
Yeah, like bean, yeah.
หวานหวานอร่อยเชี่ยวโจฟู วันนี้นะคะเป็นเมนูของไต้หวันแบบ original ก็คือเต้าหู้เหม็น
谢谢。
อืม
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย
Chinese, Chinese, Chinese.
อืม
เต้าหู้เหม็น ก็ไม่ได้เหม็นมากขนาดนั้นนะโอเค เนาะไม่เหม็นนะ
อืม อร่อยดี
ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะคะเรายังไม่นอนค่ะ
อ่ะก็ยังถ่ายอยู่
เดี๋ยวเราจะพาไปวัด ไป At night time praying.
For the fortune, for the money.
Yeah. For the luck, for the health, for the family.
For the
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2ในไทเปประเทศไต้หวันนะคะ วันนี้ไปไทเป Fine Art Museum ค่ะ
Museum
ไปดูงานศิลปะกัน
อยากให้ประเทศไทยมีเยอะๆเนาะก็คือ museum มันทำให้คนที่มาเที่ยวเขามีกิจกรรมทำมากกว่าที่จะเข้าไปในห้าง
แต่ไม่ค่อยมี เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนสไตล์การขึ้นรถนะคะ เราจะไม่ไป MRT เราจะลองไปรถเมล์ดู Google Translate ไปค่ะ ติดตือ นั่งนี่ นะ พาพี่เอสมาดูตึกที่เขาใฝ่ฝันครับ มันคือตึกลูกบอลยักษ์ Taipei Performing Art ว้าว
อีหยังมาก
<laughs> เอาไว้ตอนงานคอนเสิร์ตแสดงเนาะ
เนี่ยคอนเสิร์ตก็จะเห็นนี่เป็นมุมจากเวทีเห็นแบบฮอลล์ทั้งหมด
เก้าอี้อ่านหนังสือค่ะ กับกระจกสุด curve เพื่อนมารับนะคะ แล้วก็พาไปกินข้าว
อึช
ถึงแล้ว
เย้
Welcome
เพื่อนก็จะไปจอดรถให้
ใช่ เพื่อนแสนดีของเรา Where we go?
米苔目 is the old.
Noodle นี่นะคะ
Ah, so cute. I can help you take.
น่ารักอ่ะ
It's okay.
Just a little bit.
Okay.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเดินเล่นกัน What is this area again? What's the name?
大稻埕。
大稻埕นะ
Yeah.
大稻埕 So it's like a traditional old city, old building. นี่ให้พี่เอสนำไปเลยครับ ตลาดของต่างๆ I smell, I can smell. อุ้ยสาหร่าย มาเดินตลาดนะคะสไตล์แบบจีนจีนไต้หวัน
ตอนแรกบอกว่าจีนเขาบอกไม่ใช่นะ
อาหารแห้ง เขาบอกไม่ใช่นะ
ไต้หวัน
<laughs> ไม่ใช่ไชน่า Taiwanese town To photograph. เราออกมาเจอน้องหมี
ร้านน้ำชาครับ
Tea shop ร้านแบบของเล่นของกุ๊บกิ๊บของคนไต้หวันแบบ local นะฮะ ถุงเท้าน่ารัก ถุงเท้าติ่มซำถุงเท้าชานมไข่มุก
5块钱吗？好了，5块钱还好啦。Okay. You try the three flavors, and this is original.
โอเค What is this one?
You can just bite.
Original. Okay.
It's hot, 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 really hot.
Mm.
อืม good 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 แป้งทอดนะคะแล้วก็ ใส่ผง ใช่คุณค่ะ
เอามี try
อืม good sweet เดี๋ยวเราจะนั่งรถไป Jiufen กันนะคะ แต่ว่าก่อนนั้นเราต้องเปิดเพลงไทยให้เพื่อนไต้หวันฟังก่อน อัมปชลาภา
มีน้ำแดงแล้วก็มีน้ำส้มมีน้ำส้มแล้วก็มีน้ำแดง
แล้วก็ไม่ไล่กันไงเราจะ
ไม่เยอะมากเลยไม่แม่งานอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ นี่เราก็จอดรถแล้วก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเป็นทางแบบขึ้นเขานะคะ ไปที่ Jiufen อุ้ย on light on ก็คือเป็น ร้านขายของและร้านขนมอาหาร เราเมื่อกี้เหรอเนี่ย ของนกเอา
4-5 ล้านละที่ขึ้นมา
คนไทยก็น่าจะเยอะอยู่ที่นี่ เฮ้ย มาลองชิมขนมเมื่อกี้กัน <laughs> คล้ายๆขนมเทียน แต่ว่าไส้เค็มๆ
It's salty inside, but a little bit sweet outside.
Taro ball.
The like red thing, green things, a lot of things.
ยำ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 
It's a little bit hot.
ว้าว เย้โอ้ nice view อันนี้คือ QQ เป็นแบบเผือกก้อนขนมหวาน อี อร่อยนะคะ แบบแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูถ้ำครับ ถ้ำอะไรไม่รู้ครับใน Jiufen ถ้ำคน โผล่ที่ร้านอาหาร ตรอกซอกซอย ไป เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ที่ ร้านนี้เลยอยู่ตรง วิวทะเลแล้วภูเขา นะคะ เมื่อกี้เราก็ดูพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ สวยมาก เราตั้ง time-lapse ไปเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนมันตก แต่ว่าก็เป็นวิวที่สวยเลย ตรงนี้คือ Jiufen ค่ะร้านขายอาหาร แล้วก็อยู่ติดกับ
ตรงข้ามกับตึกที่เป็นวิวโคมแดง
วิว เป็นวิวโคมแดงของเรื่อง Spirited Away นี่เรียบร้อยนะคะ เราดู sunset เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดิน ไปขึ้นรถกลับที่พักกันดีกว่า ตอนกลางคืนก็สวยเลย โคมไฟแดง Let's go to Hua Restaurant. Hua Restaurant. โอเคค่ะ ไปกินข้าวเย็นกัน สวัสดีค่ะ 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 มากินยากินิคุนะคะ ชื่อว่า Follow ยากินิคุนะ เป็นร้านเนื้อของเพื่อนนะคะ ดู เพื่อนย่างให้เสร็จเรียบร้อยนะ เรามากินกัน
Right.
อร่อยมาก จ้า Nice to meet you. Nice to meet you. She teach me English.
嗯。
The sauce. มีน้ำแดงกินน้ำส้มกินน้ำส้มกินน้ำแดงน้ำแดงน้ำม่วงน้ำแดง